ไชน่าแม่นบ่ปลาไชน่า
Nope.
สบายดีท่านผู้เบิ่งมื้อนี้เฮาพากันมาไล่มองมื้อนี้นี่
Nope.
นี่เห็นบ่โอ้นี่ติสิว่าวาดได้
เอามากลางมองไปนะเอ้ย
นี่
ตีนกู
กลางก็กลางเท่านั้นตัว
น้ำไผ่นี่น้ำไผ่นี่
อืม
ลองเหยียบเบิ่งแล้ว
น้ำไผ่ฟงสะท้อน
พอเจ็บ
เหลือตายไปพี่น้องเอ้ยกินนี่วิธีการไล่มองพี่น้องนี่นี่นี่เออ
ดึงไปด้วยเออดึงมันสั่นโอ้โดดมาเลยโดดมาฟัง
การถ่ายทำใต้น้ำนะครับ
ปลาโดดดึงเดือนก็ไปเห็นเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไม่ไล่มองพี่น้องเอ้ยไม่ไผบ้านเป็นลำพูนโอ้ย
เห็นอยู่ว่า
เคยเห็นบ่พี่น้อง
ไอ้ว่ามันให้ว่าเป็นลำ
ไม่ไล่ปลาขมองนี่ไม่ไผบ้านลำหนึ่งเต็มๆเลยขออภัยนะพี่น้องเด้อลมมื้อนี้มันอยู่กลางป่าโอ้โห
ไม่ไล่มองกันเฮ็ดให้โซ่คนละ
อ่า
พี่น้องเอ้ย
จวดจ้าดโลดมื้อนี้แซ่บๆโลดแซ่บๆโลดนี่
โอ
ป้อดโถ่
ย กูละเอ้าหนึ่งเอา
Nope.
แซ่บๆโลดมื้อนี้ฮะ
มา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 ย้ำมาย้ำนี่พี่น้องนี่นี่นี่
สลาม
นี่ว่า
อุ้ยโอ้แลดอีละโหตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่มึงเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเขาบ่ได้กินเด้อเนี่ยมันออกไปเลย
เหลือแต่เกิบโลดมื้อนี้
เออเหลือแต่เกือบเหลือแต่เอ้ยหลาม
น้ำนี่
พี่น้อง
แซ่บๆโลดมื้อนี้นี่เบิ่งพี่น้องนี่นี่เด้อ
ห้ามเบิ่งเด้ห้ามเบิ่งโอ้ย
โอ้ยหลุดอีกเลย
โอ้ผู้ผู้ยับไปแค่ๆอีกผู้
โอ้เด้เด้เด้นี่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 พี่น้องจดจาดโลดมื้อนี้นี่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 เชื่อเด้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 อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้กินน้ำไหน
เด้อได้กิน
น้ำมาปานไหน
ได้กินได้กินพี่น้องเอ้ย
Nope.
เดือเดือทางหลังก็ติดอีกแล้วพี่น้อง ติดอีกแล้วพิษติดอีกแล้วทางหลัง ปลาเขาเอิ้นว่าปลาชายนา แม่นบ่ปลาชายนา ปลาจีนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านเขาเอิ้นหรือว่าปลา บางคนก็จะว่าปลาหัวใหญ่ ปลาหัวน้อยก็ว่าไป นี่พี่น้อง แซ่บๆโลดมื้อนี้ นี่ นี่ สองตัว เจอผลไม้ป่าแล้วนี่ เจอบางไม้ป่าแล้วพี่น้องนี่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  อืม อืมอืมอร่อยอร่อย อืม อืม โอ้ยโห ต้นตะโห นี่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  นี่วิธีมันเด้อ วิธีแกะนี่ อืม แขวกูมุนเบิด นี่นี่ต้นนี้ต้นนี้ ลายได้ Nope. ก็ เบิ้งเก็บมาไว้ ใส่ถุงเสือไปโหลด มันสิเห็นอยู่บ่ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ห่างเอ้ย เฮียเบิด โอ้ย โอ้ โอ้ยเปียกเลยเปียกเลย พี่น้องเอ้ย อืมเสียบดังเลย